แอลด้วยกัน
ขอให้เป็นดวงเป็น
ให้แอลซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้านเอาก่อน
ในของโยมศรัทธา
เป็นดี
เป็นการไปหายาง
ที่ได้มาห่วมกินห่วมตานใน
จังหวัด ไปดีก็ขอดี
วัดเบญจมบพิตรแห่งนี้ไม่ได้จัดมาเมินนะตามกวยสลากหลายปี
สุขสวัสดิ์ ตาเจริญ ความมองลอย
บางทีโอกาสบ่ว่างสถานที่บ่ว่างก็ไปจัดอยู่วัดโกมุตพุทธรังสีพ่อ
เมืองคำ เมืองคำใส
เปิดกันจมกันว่ามันไกล พระอาจารย์ไปอยู่ที่วัดโกมุตพุทธรังสี
นี่
ไปจัดอยู่วัดอมรคีรีพ่องกระบอกมันกีดไม่ค่อยมีที่อยู่ที่กิน
สี่ โป่งน้ำ เมื่อ
นะก็คิดเติงหาวัดเบญจม
วัดทุ่งสาธิตพ่อง
สีไทยสุขสวรรค์
บพิตรแห่งนี้ วันนี้สมใจ
ก็ขอญาติโยมทั้งหลายที่ได้ทำไหนท่านศรัทธา
อาตมาภาพไปดูในแชร์ไปดูในคอมเมนต์วัดเบญจมบพิตรเนี่ย
เชียงราย
ได้ลงประชาสัมพันธ์เป็น เป็น
ที่มา
อ่าเป็นพวกห้นึ่งนะที่คนมาแชร์นี่เป็นพันๆครั้ง
อันนี เจ๊หงอยู่เต็นท์ลำปางค่ะลำปางนะคะ
เป็นพันๆแชร์
เป็นคนหลายจังหวัดค่ะ
นะไปอ่านคอมเมนต์ดูแล้วก็เออก็มีความคิดตังเหนือว่าเออ
โฆษณาเรียกรับแล้วก็ไป
ต้องพลาดมาได้นะงานนี้นะ
เจ้า
ที่เสียงดังๆก็เต็นท์เชียงรายนะคะ
ต้องไปให้ได้ ไปเพราะอะไรอย่างหนึ่งไปกินไปตาน
<laughs>
ไปให้ถึงใจ
ไปบินที่มา
เต็นท์
เอาไปต้อง
ตรงนี้
เชียงราย
หาเอามาอยู่กรุงเทพไปซ่อหาตู้เจ้าตังเมืองเหนือ
ประชาสัมพันธ์ท่านทั้งหลายยัง ดี ใจและครอบครัว
นี่เต็นท์ลำปาง
คนเมืองนี่มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งเลยโยมนะเวลาจะตามไปหา
คุกคีอยู่เต็นท์ลำปางตลอดทุกปี
ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ยมันต้องไปสั่งซ่อหาตู้เจ้า
เป็นคนหลายพื้นที่
ผู้การในตัวของ
ตังเหนือ ถามว่ามัน
เจ้าชะตาเป็น
ตามหาตู้เจ้าที่อื่นได้ก็มันก็ได้อยู่นะ
ที่ทีมงาน เรียนที่
มันมันได้ทุกที่อ่ะตามหาตู้เจ้าที่ไหนก็ได้
ของของยัง ที่ได้เป็นศึกษาเกิดการเป็นทุกข์ดี
แต่ว่า กำปอนเนี่ย
ขอเชิญท่านทั้งหลายที่ได้ทำมาแล้วก็
ปอนบ้านเฮากับปอนตังไทยเนี่ย
ขอจงมาอนุโมทนาน้อมรับกุศลของศรัทธาญาติโยมได้นำไปเสวยผล
ที่จริงมันอันเดียวกันเด้อยะถาสัพพีเนี่ยมันเนื้อหาเดียวกันแต่ว่ากำเวรตามตู้เจ้าคนมีนักกว่านั้นเนาะ
เป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์ชั้นใดนิพพานสมบัติที่เดียวที่เดียวสมบัติที่
ถ้าเป็นกันคนไทยเนี่ยเปิดก็ห้าเมียห้าเสร็จแล้วเปิดก็ยะถาสัพพีกวนหน้าเมีย
ประการที่ท่านทั้งหลายพ้นจากทุกข์
กตะอานะ
มีภาคจากทุกข์
นะแต่ว่าพอมาถึงครับ
เป็นสิริสัญญาครับ
คือคนไทยเอาคนเมืองเนี่ยมาตามกับตู้เจ้าเมืองนี่เปิดก็จะมีปอน
อาอนุโมทนาบุญส่วนนี้ศรัทธาจะได้จิตใจรักษา
มีกำเวรตามแห่ก่อนอย่างที่เฮาคนเหนือ
จะได้ไปสวยสมบัติสัมปันดีในต้นบริษัท
ถึงบอกว่าคนเหนือเท่านั้นถึงจะโฮนะฉะนั้นนี่วันนี้ศรัทธาพอออกไม่ออกศรัทธาทั้งหลาย
ในโสในสัมปโตสัมพยัง อิทันทิโตเปตานังบูชาสัพพสาริวาราสัพพะโสสัพพะติ
คนเมืองเฮาบอกว่าคนแปะคนน่านคนเจียงไฮ้
ยัง
คนพะเยาคนหลาปูน
เทตุนัง ปฏิสติสีลา
คนที่ไหนกันแล้วแต่สุโขทัย
สัพพะสัพพะโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย
โยมเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยทุกจังหวัดเจ็ดสิบหกจังหวัดหนึ่งมหานครนี่ไปคนที่ไหนก็ได้นะมาติดเต้นยังไงได้เลย
สุขีติฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาป จายโน
พร้อมบริการด้วยกัน
อาภิวาทสุขังพลัง
ก็ได้เตรียมทายธรรมมาจากบ้านควักแป้งแดงๆควักเผาก็ได้นะมาใส่ตู้
สุ
เสร็จแล้วก็มาปูจาเอากันเอาก๋วย ที่เต็นท์แห่งนี้มาตาน
สุ
มาตาน กับตู้เจ้าเปิ่นอยู่รับสายทานศรัทธากับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีหลายจังหวัดนะมีเออมีหลายวัดหลายวา อ่ามีวัดบ่อพิษพิมุกก็เป็นแหล่งของเจ้าวัดเจ้าเจียงไฮ้ วัดเบญจมาบพิตรวัด ต่างๆในกรุงเทพมหานครวันนี้มาหกมารวมกันอยู่ที่ วัดเบญจมาบพิตรแห่งนี้ โยมเตรียมทายทานเสร็จแล้วก็เขียนเส้นให้ดี อ่าศรัทธาสุทินังวัตเมธนังศรัทธามีนามมาก่อนชื่อว่า นายนางนะได้ตามไปหายังก่อเกิดแม่เกิดผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมีนามมาก่อนชื่อว่านายนั่นนางนี่หรือตานไว้ไปหน้าตานไว้กับเนื้อกับตัวตามไปหาเทวบุตรเทวดาอินตาพรหมยมนาคพูดหนักน้ำและไอสวนแม่นางธรณีสรีพุทธอามาตย์ ตนจำบุญและตนจำบาปตนจำน้ำหยาดไหมตานจุงมาเมตตาอนุโมทนาจิมเจ้ามูลศรัทธา เอาเปลี่ยนกันกะไปยกมือได้เป็นเลขาเอา